ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะวันนี้เราอยู่กันใน Ghost Story นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมนะครับใช้บอทเจ้า Ghost Story นะครับแบบเลเวลร้อยบวกขึ้นไปเลยโดยที่เราไม่ต้องมาเปิดหน้าจอคอมนะครับเพราะว่าเกมนี้เพื่อนๆต้องรู้อยู่แล้วว่าเราต้องลงดันมังกรเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่านั่นก็คือโปรแกรมอะไรก็คือ UgPhone นั่นเองปิ๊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 งนะครับผมอ่าวิธีการใช้งาน UgPhone ก็แสนง่ายเลยก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาหาปาร์ตี้ก่อนลงดันมังกรถูกไหมครับ อ่าเสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดตรงอันนี้เพื่อนๆต้องดูด้วยนะว่าปาร์ตี้เราโอเคหรือเปล่าคือเราสามารถปล่อยแบบว่าปาร์ตี้เราต้องไม่ตายด้วยนะครับอาจจะดูในในเรื่องความสมดุลของอาชีพสักนิดนึงนะแต่ว่าหมีเวลกากสุดเลย <laughs> เพราะว่าหมีไม่ได้เล่นเลยนะต้องเล่นเล่นแค่วันแรกเขาจ้างงานปุ๊บหมีก็ไปเลยว่านี้นะครับ อ่าต่อไปในเมื่อถ้าเกิดเพื่อนๆปาร์ตี้เพื่อนๆพร้อมแล้วที่จะผ่านดันมังกรมันมีห้ารอบถูกไหมก็กดตรงซ้ายบนเลยครับนี่สีเขียวนะครับอ่า เสร็จแล้วเพื่อนๆกดตรงข้างๆคาวโฟนสองเห็นไหมครับ ชึบอ่ามันก็จะกลับมาเห็นไหมตอนนี้คือบอทของ UgPhone จะทำงานปกติเลยครับของเจ้าเอ่อเกมนี้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งดูเกมเลยครับเห็นไหมเราก็ไปเล่นเกมอื่นก็ได้เห็นไหมหรือว่าจะไปนั่งปฏิบัติธรรมตีเทนนิสกระโดดตีลังกาเอ่อไปโยโยคะร้อนก็ได้ไปว่ายน้ำตีลังกาซิกแซกอะไรได้หมดเลยครับ อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติมีรู้สึกเออโห บอทห้ารอบมันน่าจะประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีใช่ไหมเราอาจจะไปเล่นเกมอื่นก็ได้อาหมีก็อาจจะเข้าอ่า Ragnarok Rebirth ก็ได้ครับ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปเข้าเล่นเกมก็ได้แบบเพื่อนๆจะไปเล่นหุ้นปฏิบัติธรรมอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ อันนี้มีแค่สอนสาธิตเฉยๆซึ่งตอนเนี้ยที่เราเปิดในเกมเอ่อ Ghost Story เนี่ยมันก็ยังทำงานของมันอยู่เลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแต่อย่างที่บอกนะคือมันแค่เป็นโปรแกรมที่ เอ่อเปิดอยู่ใน UgPhone นะครับมันจะไม่เกี่ยวกับในมือถือเราต่อให้เราปิดเครื่องปิดอะไรไปมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ นี่ได้การ์ดไหม ว้าวได้การ์ดโอ้โหอย่างนี้ต้องตีบวกกันแล้วครับ ลุ้นหน่อยที่ขอให้หมีติดตัวที มีขาดห้าดาวอีกสองใบเองถ้าเกิดได้ก็พระเจ้าเลยฮันเตอร์ ติดไหมว้าโอ้ยจะไปจะไป ล้มเหลวไปเรียบร้อยครับโอ้ติดยาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะ โอ้วันนี้ขายของได้ หกพันแปด จะรวยวันไหนวะเนี่ย อันนี้หมีไม่ได้บอกว่าต้องเข้า Ragnarok Rebirth นะเพื่อนๆสามารถไปเข้าเกมอื่นได้เลยตามสบายเพื่อนๆเลยหรือว่าเพื่อนๆเอ่ออย่างที่บอกจะไปดูโปรแกรมดูหนัง <coughs> ขออภัยครับได้หมดนะ สามารถไปทำอะไรตามใจฉันได้เลยครับ อ่าหลังจากที่หมีอาจจะเล่น Ragnarok Rebirth ทำอะไรเสร็จหมดแล้วหมีหมีแล้วเฮ้ยเริ่มรู้สึกเฮ้ยคิดถึง Ghost Story ว่ะก็กดกลับมาครับอ่า ใช่ไหมครับ กดเข้าเกมเลย อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้เอ่อหมีก็จะไปถึงดันสองแล้วเห็นไหมโดยที่ว่าหมีไม่ต้องเปิดจอเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับอันนี้แหละคือโปรแกรมที่ศตวรรษแห่งยุคนี้เลยนะครับ UgPhone ค่าบริการแค่ เก้า บาทต่อวัน แล้วก็เป็นในส่วนเจ็ดเอ่อเจ็ดวัน ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สามสิบ วันแค่ สองร้อยห้าสิบ บาท ดีกว่าเปิดมือถือแต่ดีกว่าเปิดในคอมตั้งเยอะครับ ค่าคอมนี่ยังไงก็เดือนหนึ่งก็พันบวกแน่นอนนะ สามพันห้าร้อย ค่าไฟนี่หมีบอกเลยนะในคอมนี่หมีเดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับประมาณนี้เห็นปะมันก็จะทำงานของมันเอง ก็คือเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยให้มันตีไปเลยอาจจะประมาณสักยี่สิบนาที ให้มันจบครบห้าดันใช่ไหมแล้วก็กลับมาแล้วก็กดลงดันต่อ กด ใช้ UgPhone ยาวๆเลยครับโดยที่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องมาเปิดมือถือเลยมันจะดีกว่าประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับการใช้สักนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยบางคนแหลกบางคนค้างต้องแก้ปัญหาไงแล้วก็ราคาค่าใช้จ่ายของ UgPhone ไม่แพงแต่อย่างใดนะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำวิธีการเปิดเหมือนเดิมครับก็คือกดสีเขียวอ่าเสร็จแล้วก็กดข้างคาวโฟนเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตสอนโหลดเกมก่อนแล้วกัน อ่าต่อไปเป็นในส่วนขั้นตอนการโหลด Ghost Story นะครับ จริงๆหมีแนะนำว่าทุกเกมควรจะดาวน์โหลดที่ เอ พี เค Pure นะครับ แต่ว่าหมีไปกดโหลดแล้วมันไม่มีนะหมีก็เลยขออนุญาตแนะนำเป็น Game Center นะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆพิมพ์ชื่อเกมเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ เอ พี เค Pure จะเยอะ มันจะมาเร็วสุดนะ แต่ว่าบางเกมก็ไม่มาหรือว่าเขาไม่รับหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ครับ อ่าพอเพื่อนๆพิมพ์ว่า Ghost เสร็จมันจะขึ้น Ghost Story ก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้เพื่อนๆน่าจะโหลดเกมเป็นแล้ว ต่อไปก็เป็นในส่วนถ้า lag หรือค้างทำไง ให้เพื่อนๆกดคำว่ามากกว่า อ่า เสร็จแล้วกดคำว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เห็นไหมนี่มันจะขึ้น เอฟ เอ็น ก็คือ ping ครับ ถ้าเกิดสมมุติเราอยู่สิงคโปร์ คืออันนี้มีขอแนะนำก่อน ถ้าอยู่ประเทศไทยให้เพื่อนๆโฟกัสเซิร์ฟเวอร์คือสิงคโปร์ครับ มันจะไม่ lag ping จะน้อยสุดคือ สามสิบเก้า แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนไป Japan เนี่ย อันนี้มันจะ ping ไป ร้อยสิบเอ็ด เห็นไหม ping ก็จะทำให้เรา lag มาก ให้เลือก ping น้อยที่สุด เหมือนกันถ้าเกิดเพื่อนๆไปอยู่ประเทศอื่นอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆหาค่า เอ็ม เอส ที่น้อยที่สุดแค่นั้นครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงราคาของ UgPhone ที่หมีโมไว้ตั้งแต่แรกว่ามันถูกขนาดไหนใช่ไหมครับ มันถูกจริงนะ ถูกแบบจริงนังเลยแหละ อ่าเดี๋ยวขอเรามาต้อนรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ แล้วก็เดือนเดือนต่อไปจะใช้โปรเอ่อเป็นราคาโปรโมชั่นตรงนี้อยู่นะครับ สามสิบ วัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ spin off นะครับ ก็คือ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือแค่ สองร้อยแปดสิบห้า บาท สองร้อยแปดสิบห้า บาท เห็นไหมถือว่าถูกมาก ต่อวันคือ เก้าบาทห้าสิบ โอ้โห ถูกอย่างนี้ให้ฟรีดีกว่าไหม ต่อไปเป็นในส่วน จี วี ไอ พี ห้าร้อยสี่สิบ บาท จะเหลือแค่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ต่อวันคือ สิบ บาทนะครับ ต่อไปในส่วน เก้าสิบ วัน ห้าสิบ spin off โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เหลือแค่ หกร้อยแปดสิบ บาทต่อวันเท่านั้น ก็ต่อวันเหลือแค่ เจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์ให้ฟรีดีกว่า โอ้โห บอกแล้วมีบอกแล้ว ถูก ถูกว่าเพื่อนๆชาร์จแบตในมือถืออีก ชาร์จแบตในมือถือยังแพงกว่า จี วี ไอ พี จะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ แค่ค่าบริการต่อวันคือ แปด บาท โอ้โห ก็โปรโมชั่นตรงนี้จังจัดยาวอยู่ยังไม่มีเปลี่ยนโปรนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจซื้อได้ แต่ถ้าทำมีก็เอา เก้าสิบ วัน อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำก่อน ยู วี ไอ พี กับ จี วี ไอ พี ต่างกันยังไง จี วี ไอ พี จะมีค่ากิกและค่าความเร็วที่ไวกว่า เพราะนั้นเกิดเพื่อนๆอยากใช้งานแล้วลื่นจริงๆมีแนะนำให้ซื้อ จี วี ไอ พี ครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ซื้อ เก้าสิบ วันไปเลยครับ เพราะว่าโอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเลยแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท โอ้โหสบายสวยๆเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตกลับไปในเกมเหมือนเดิม น่ะเห็นไหมตอนนี้หมีผ่านดันหนึ่งกับดันสองตอนนี้มาดันสามทับห้าแล้วเห็นไหมก็อย่างที่บอกครับประมาณเราเปิดทิ้งได้เลยยี่สิบนาทีเราก็ค่อยกลับมา แล้วเราก็ลงดันใหม่มังกรก็สำหรับคนที่อยากเลเวลทั้งวันทั้งคืนนะครับอยากจะเลเวลร้อยกว่าก็ลองทำแบบนี้ดูสบายกว่าเยอะประมาณนี้อ่ะเอาเป็นว่ามีขอให้คนเล่นเกม Ghost Story อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุน UgPhone ด้วยเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถช่วยเล่นเกมนี้ได้อย่างทรงมีประสิทธิภาพมากนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ